สวัสดีนักเรียน ฮาวทู ฟู่ฟ่าวันนี้ มีคนเรียกร้องมานะฮะว่าเวลาที่อของเล่นเราที่มันเกิดอาการสีซีดขึ้นมาเนี่ยยกตัวอย่างอ่ะอย่างล่าสุดก็คือ S I C อาบังคอมโบนะฮะบุราคาวานิที่แกะออกมาแล้วนะครับก็ตามในภาพที่คุณเห็นในคลิปกันนะฮะ ว่า เนี่ยมันก็ออกขาวๆอะไรอย่างนี้นะครับก็มีคน บอกมาว่าเอออยากเห็นจังเลยว่าเวลาซ่อมแล้วมันจะเป็นอย่างไรหนอ ก็อันนี้ก็ถือว่า เป็น example ให้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เก็บลาย S I C แล้วมันมีอาการซีดๆอย่างนี้แล้วอยากจะทดลองทำกันเองนะจ๊ะวันนี้จันก้าก็จะมาสอนให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปไปแกะดูในแบบกันว่าปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่ตอนที่รีวิวไปในรีวิวสั้นนะก็จะเห็นว่าสีมันซีดไปนะ เต่ากลายเป็นส้มไปแล้วอันนี้ก็ซีดนะฮะแล้วก็ <laughs> สี สีมันยังคงละลายอย่างต่อเนื่องนะฮะก็ยังติดถาดอยู่นะเออ ก็มา มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้สีสองตัวนี้กันนะฮะ ก็เหนียวเหนียวนิดๆนะ ส่วนอันเนี้ยถ้าสียังละลายอยู่งี้นี่คิดว่าน่าจะต้อง จัดการถอดล้างอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้วแหละ อ่ะมา โอ้ย สียังละลายติดถาดอยู่เลยโอเคยังไม่จบเอออย่างนี้ต้องต้องจับล้างแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวมาถอดกันดู อ่ะล้างเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอ่า ก็แห้งๆขึ้นนะไม่ค่อยเหนียว ไอ้ในเนี้ยก็คือไม่ต้องบังอ่าเดี๋ยวไปพ่นได้เลยอ๋อเท้าต้องบังเว้ยเอาออกมา เออส่วนไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไปบังก่อนนะฮะจะได้แบบ ไม่ต้องเก็บงานเยอะนะอืม ยังชื้นๆอยู่หน่อยเลยเดี๋ยวตายแป๊บนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาบัง นี่นะครับบังเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะต้องบอกก่อนว่าข้อเสียของ S I C นะฮะด้วยความที่มันเป็นยางนะมันก็มีการคายน้ำมันตลอดเพราะฉะนั้นอ่า marking ที่เราแปะไปนะฮะมันก็อาจจะอยู่มั่งไม่อยู่มั่งต้องคอยนี่เห็นไหมหลุดแล้วนิโต้เนี่ยบอกตรงว่าไม่อยู่เลยนะฮะไอตัว marking tape สาม เอ็ม นี่ยังพอได้อยู่นะฮะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้แน่นหนานะมันจะคอยคลายเพราะฉะนั้นก่อนพ่นต้องคอยบีบคอยรีดมันไว้นะฮะ ในส่วนของโล่เต่านะเนี่ยกับไอตรงพาที่เป็นลำตัวเนี่ยก็จะใช้ เคลียร์โกนะฮะจริงๆต้องโฉบบางๆนะโฉบบางๆว่ามันจะอมเหลืองนะฮะ ส่วนเต่าเนี่ย ด้วยความที่มันส้มอยู่แล้วนะ <laughs> คือพ่นพ่นไปมันก็จะเป็นส้มๆเหลืองๆอย่างนี้นะฮะ ตรงแถบข้างหน้าอกเหมือนกันนะเออพ่นไป ไม่ต้องอัดหนามากนะฮะ ต่อมาในช่วงล่างเป็นเคลียร์ส้มของสเกลนะครับ ที่ใช้ของสเกลเพราะว่า อของสเกลนี่ค่อนข้างออกส้มแดงนะส้มแดงแบบ ถ้าเราพ่นหนาๆเนี่ยมันโอ้โหมันคล้ายสีน้ำตาลมากเลยนะ แล้วก็พ่นไปฮะพ่นไปค่อยๆเติมไปนะฮะอย่าไปอย่าไปอัดมันนะ ค่อยๆเติมไปค่อยๆเติมไปบางๆนะฮะถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเริ่มแบบหนาๆฉ่ำๆแล้วเราก็หยุดก่อนนะฮะพักทิ้งไว้ก่อนให้มันตึงผิวเริ่มแห้งก่อนแล้วค่อยไปทับมันนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะจ๊ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปจ้ะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ที่สำคัญนะฮะ พอพ่นแล้วอย่าลืมเทียบนะครับอย่าให้มันโดดกันมากนะฮะเออนะใกล้เคียงแล้วเราก็พอแล้วแหละ ในส่วนตรงหน้าอกนี่ก็ใช้พู่กันทาเลยนะฮะด้วยความที่มันค่อนข้างเล็กน้อยมากนะ แต่ว่าการเอาไอ้สีพ่นมาทาเนี่ยแน่นอนนะว่ามันใสนะครับเพราะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะทาไปก่อนแล้วก็ทิ้งให้มันแห้งนะอย่าเพิ่งไปรีบซ้ำนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปรีบซ้ำมันเนี่ย ไอ้ตัวทินเนอร์ที่มันอยู่ในสีเนี่ยนะฮะมันจะไปกัดสีอื่นที่ลอกนะนี่อันนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะจ๊ะ อ๋อสวยสดงดงามสวยสดงดงามพอเสร็จหมดแล้วก็ได้เวลาที่เราจะประกอบร่างคืนนะครับก็เนี่ยลอกไปลอกไป ลอกไหม เอ๊เป็นไง <laughs> เออเห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะฮะแต่ช่วงทำเนี่ยมันเป็นฤดูฝนนะก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ อาอากาศซะหน่อยนะครับผมนี่ก็โชคดีว่าแดดมันออกมาชั่วโมงกว่าๆนะฮะก็เลยแบบเออพอให้พ่นเสร็จได้นะฮะเราก็ทิ้งไว้นะทิ้งไว้จนแบบโอ้ทิ้งเป็นชั่วโมงอ่ะอากาศชื้นๆงี้นะทิ้งไว้นานมากจนได้นี่แหละแล้วก็เนี่ยประกอบคืนไปนะฮะ